สวัสดีครับนานาทุกท่านครับ วันนี้พามาดูรถอาการน้ำมันเครื่องแห้งกันครับ ว่าน้ำมันเครื่องแห้งมันเป็นยังไงบ้างสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ ผู้ที่ยังไม่รู้ อาการน้ำมันเครื่องแห้งมันร้ายแรงขนาดไหนนะครับ อะไรพังบ้างครับเดี๋ยวรอชมดูนะครับ ผู้ที่รู้แล้วก็ประทานอภัยด้วยครับ แล้วก็เริ่มจากถอดแบตก่อนนะครับอันดับแรกเลย ถอดแบตถอดอุปกรณ์รอบนอกออกก่อนครับ เพื่อที่จะได้ยกขึ้นแบบสะดวกสบายนะครับ คันนี้เป็น Mitsu E-Car นะครับ สี่ จี สิบห้า เครื่องคาบูนะคันนี้ ลูกค้าใช้น้ำมันเครื่องแห้งมานะครับ ก็ จะมาเปิดดูว่าอะไรมันพังบ้างครับ จากต้นคลิปครับ เสียงดังกาวมาเลยนะครับ นี่ก็ถอดเริ่มถอดโล่งนะครับ พร้อมที่จะยกแล้วครับ นี่ก็ช่างทำคนเดียวนะครับ ก็จะ ติดๆขัดๆบ้างครับ ทั้งถ่ายทั้งถอดครับ เพื่อเป็นวิทยาทานครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ค่อยๆเครื่องเครื่องขึ้นนะครับ อันนี้ก็รุ่นเก่าแล้วครับ แต่ก็ ยังฮิตอยู่นะครับ ในสำหรับวัยรุ่นครับ บางคนก็เอามาแต่งใช้กันนะครับ เป็นมิตซูอีคานะครับ อันนี้ก็ยังดีครับ ที่เครื่องมันเป็นเครื่องเล็กครับ ไม่ใหญ่เหมือนกระบะนะครับ ทำคนเดียวได้ครับ อันนี้ลูกค้างบน้อยนะครับ คันนี้ก็ คราวนี้เอาแค่เสียงหายนะครับ เพราะรถน้ำมันเครื่องแห้งนี่ ส่วนมาก จะเป็นรอยทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวน ปลอก หลอดวาล์ว อะไรที่ใช้น้ำมันเครื่องหล่อลื่นครับ จะเป็นรอยทั้งหมดครับ ถ้าเอาดีๆเราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ แต่อันนี้ลูกค้างบน้อยเราก็ทำแค่เบื้องต้นครับ เอาตามงบครับ ทำพอใช้ได้ ทำตามงบนะครับ เราก็ไม่ขัดนะครับ งบใครงบมันนะครับ เอาตามสะดวกนะครับ เราก็ช่วยช่วยเหลือกันไปครับ จะไม่ทำให้เลยก็ยังไงอยู่ครับ ก็เขาขอให้ทำครับ ก็ช่วยๆกันครับ ก็หย่อนเครื่องลงแล้วนะครับ คราวนี้ก็ รอดูครับว่าอะไรพังบ้างครับ เสียงอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ พวกชาร์ปครับ ข้อเหวี่ยงน่าจะเป็นรอยหมดครับ เรามาดูกันครับว่าจะพอแก้ไขได้ไหม ถ้ากินไม่ลึก เราก็ยังพอไปทำข้อได้ครับ นี่แล้วก็ยกลงแล้วนะครับ ยกเสร็จพอดีครับ ยกลงก็ประมาณเที่ยงครับ เที่ยงเสร็จแล้วก็จะพักกินข้าวสักแป๊บนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นี่ช่างก็ตำปลาร้ามาครับ ของแซ่บของช่างครับ ขอประทานอภัยนะครับ คนที่ไม่ทานปลาร้านะครับ มือก็จะดำๆหน่อยครับ ล้างก็ เหมือนเดิมครับ น้ำมันเครื่อง ก็ เราก็รีบ กินรีบเสร็จแล้วก็ ครับ หลังจากเรากินข้าวไปพักหนึ่งนะครับ พักใหญ่เลยครับ เราก็มาต่อกันนะครับ เปิดฝาครอบวาล์วต่อครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อิ่มแล้วเราก็มีแรงนะครับ สู้ต่อครับ ถอดฝาครอบวาล์วแล้วก็ จะได้ถอดฝาสูบออกครับ ถอดฝาครอบวาล์วออกแล้วครับ ก็สภาพก็ยังพอรับได้ครับ ถือว่า โอเคอยู่ครับ ฝาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรมากครับคันนี้ คันนี้น้ำไม่ดันมาครับ มีอาการแค่เสียงดังครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ท่อนล่างจะเป็นไงบ้างครับ นี่ท่อนบนครับ คันนี้รู้สึกว่าจะวาล์วรั่วด้วยครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขกันไปครับ นี่ครับข้อเหวี่ยงครับ อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นก็นี่ครับ ข้อเหวี่ยงแล้วก็ลูกสูบครับคันนี้ นี่ครับ ลูกที่มีปัญหาครับ ที่เสียงดังครับ อาการเสียงดังมาจากลูกนี้เลยครับ ชาร์ปติดไปกับก้านเลยครับคันนี้ ยังดีครับ ลูกค้ายังขับมาถึง <laughs> ถึงเรานะครับ ยังดีครับคันนี้ เดี๋ยวเราตรวจเช็คดูครับว่า จะเปลี่ยนข้อหรือจะไปเกียร์ได้ครับ แล้วเราก็ส่งลงกลึงพรุ่งนี้ครับ คันนี้น่าจะได้เป็นก้านหนึ่งตัวนะครับ อีกสามตัวยังสวยอยู่ครับ แล้วก็ไปเจียข้อเอาครับ นี่ก็ ติดเลยครับ ติดไปกับก้านเลยครับอันนี้ ละลายติดไปเลยครับ นี่แหละครับ สาเหตุครับน้ำมันเครื่องแห้งครับ อันตรายครับ หมั่นดูตรวจเช็คกันหน่อยครับ ดีกว่าเสียตังค์หมื่นครับ เสียเวลาแค่ไม่ถึงสิบนาทีครับ วัดน้ำมันเครื่องดูครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ น้ำมันเครื่องแห้งมันสาหัสแค่ไหนครับ มันทำลายทุกอย่างครับ ไม่มีสิ่งหล่อลื่นครับ นี่ก็ก็เดี๋ยวแก้ไขดูครับว่า จะเปลี่ยนอะไรบ้างพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราเอาไปลงกลึงนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วเก็บของครับ ก็ได้เวลาครับเลิกงานแล้วครับ เย็นแล้วครับ วันนี้เอาพอแค่นี้ครับ แค่รื้อเสร็จก็พอแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งลงกลึงครับ รอติดตามตอนต่อไปครับว่า จะเป็นไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ